สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับผม โยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าใจคุณสงบนะฮะ หรือคุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงจากภายใน แปลว่า มาดูกันว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะฮะ มาก่อนอื่นเลยขอนำเสนอเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก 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 นะครับ แล้วก็เบอร์มงคลนะฮะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เบอร์ตองเก้านะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า เก้า หก เก้า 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 นะครับ และก็ปี่เซียะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจบล็อกหาเคนได้เลย มา มาดูกัน ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนจากภายในนะฮะ มาดูกันว่าสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นจากคุณกับคุณหลังจากนี้นะฮะ ใบที่หนึ่ง ขอเช็คก่อน เช็คพลังงานของคุณก่อน มา โอ้โห หกไม้เท้า อืม คุณรู้สึกว่าคุณชนะตัวเอง คุณไม่ได้ชนะอะไรนะ คุณชนะตัวคุณเองนั่นแหละ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับ อืม มันแปลว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ ชัยชนะบางอย่างในชีวิตคุณนะฮะ คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเบาขึ้นเยอะในตอนนี้นะ หกไม้เท้าหมายถึงว่าเกียรติยศในตัวคุณเองนั่นแหละนะฮะ ต่อไปสิบถ้วย คุณกำลังได้รับความสุขบางอย่างในชีวิตของคุณ ความอบอุ่นในครอบครัวหรือความรักนะฮะ สิบถ้วยเนี่ยหมายถึงไพ่แห่งความรักนะฮะ คุณกำลังมีแรงดึงดูดกับสิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณนะฮะ อืม ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มุ่งมุ่งมั่น มุมานะอุตสาหะนะ ที่จะเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆ ไปกันต่อหูหนึ่งเหรียญ ผลบุญนะครับของคุณมันกำลังจะส่งผลในเรื่องของการเงินด้วย อ่า ผมจะพูดแบบนี้นะฮะ ไพ่สิบถ้วยเนี่ยมันหมายถึง ครอบครัวนะฮะ สำหรับคนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะฮะ ผมจะบอกว่า เอ่อ อย่าประมาทบุญคุณของพ่อแม่เด็ดขาดนะฮะ มันส่งผลกระทบกับเราอย่างมากนะครับ ใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่นะฮะ แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดนะครับ เคนแนะนำว่าให้ขอขมากรรมคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วจะเบาขึ้น หรือถ้าเกิดใครไม่มีแล้วไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้พูดถึงในสภาวะคนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะฮะ และได้ทำไม่ดีกับท่านไว้ เคนแนะนำว่าให้ แก้ ด้วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละฮะ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรช่วยเราได้นะฮะ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพ่อแม่เรา บางคนอาจจะบอกว่า พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเรามานะครับ โอเค อันนี้พอเข้าใจได้ แต่ บุญคุณของพ่อแม่มันสามารถที่จะผลักดันชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้นะ อันนี้ เคนพิสูจน์มาแล้ว ก็อยากจะแนะนำนะฮะสำหรับคนที่มืดแปดด้าน ให้ลองทำดูนะฮะ ขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ต่อไป The World นะฮะ <coughs> บางคนเนี่ยเก่งในเรื่องของเอ่องานออนไลน์ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังรอคอยในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารจากทางไกลนะฮะ มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างในช่วงนี้ด้วยนะฮะ โอเค ไปต่อ ถ้าเกิดภายในเปลี่ยนนะครับ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ เคลียร์พลังงาน ให้ได้นะฮะ ไปกันต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะฮะ มา สี่ใบ โอ้โห The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้คุณนะสำหรับคนที่เคยไป ขอพรเอาไว้นะครับ คุณงามความดีของคุณมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับหนึ่งถ้วยออกอีกแล้ว เนี่ยมันได้รับนะสำหรับคนที่เคยขอพรเคยร้องขออะไรบางอย่างนะฮะ อาจจะเป็น เคยขอพรเอาไว้เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะครับมันจะได้หมดเลยโห The Magician คุณจะพร้อมมากอะหลังจากนี้นะ ชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนไปเนี่ยหกเหรียญ ผลบุญนั่นแหละนะครับ อ่ะผมจะพูดแบบนี้ สำหรับคนที่ตอนนี้เผชิญปัญหา ต่างๆอยู่นะครับและยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรนะฮะให้อดทน ช่วงนี้ทำบุญได้ทำนะฮะ แต่หลักๆเลยอ่ะอยากให้ลองจริงๆก็เลยก็คือเรื่องบุญคุณของพ่อแม่เนี่ยแหละนะฮะเรื่องนี้สำคัญมาก อยากให้ลองดูอามาเดี๋ยวเราจะสรุปไพ่ อีกสองใบสุดท้าย คุณเป็นคนชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนจริงๆพื้นฐานของคุณน่ะเป็นคนมีความสามารถดีอยู่แล้วนะครับ คุณมีความสามารถดีอยู่แล้ว บวกกับว่า คุณเก่งอ่ะ คุณเป็นนักคิดนักปฏิบัติ คุณจัดการทุกอย่างได้ แล้วคุณสามารถที่จะยอมรับความจริงได้นะ ไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ยอมรับความจริงบางอย่างนะฮะ ไม่ ไม่จมปลักนั่นเอง คุณมุ่งเน้นแต่การที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ดีพลังงานที่ดีเท่านั้น ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ ชีวิตเรามันก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะฮะ ถ้ามัวแต่จมอยู่กับอดีตนะครับ ไปต่อ <coughs> มาสรุปสองใบสุดท้าย โอ้โห หกถ้วย พลังงานดีมากเลยอะ แล้ววันนี้ผมไปทำบุญมาด้วยนะฮะ แล้วก็เพิ่งจะขอขมาคุณพ่อคุณแม่ไปเมื่อวาน มันดีจริงครับ ผมอยากให้ทุกคนลองดู ต่อไป The Empress ไม่ดีเคนก็ไม่พูดให้ฟังนะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง นะฮะ ภาวนา นั่งสมาธิ สวดมนต์ เป็นกิจวัตรนะครับ ให้ทานบ้างตามจำเป็นนะฮะ ไม่ต้องให้จนเราเดือดร้อน แต่สิ่งหลักที่สำคัญคือเรื่องของใจนะฮะ เรื่องของหัวใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ มากที่สุด เพราะใจเราเนี่ยมันสร้างได้ทั้งความสุขและความทุกข์นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจูนความรู้สึกตัวเองให้ดีนะฮะ มาสรุปก็คือ หลังจากนี้ไปคุณก็จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆแล้วกันนะฮะ ขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอให้ความรักสมหวังการเงินการงานมั่งคั่งรุ่งเรืองตลอดไปโยโฮ <laughs>